มาลองดูนะครับผม Isuzu D-Max Space Cab สเต็ปกล่องใบเดียว หัวฉีดคลัตช์ท่อโบกล่องใบเดียวนะครับผมกล่องใบเดียวเน้นว่ากล่องใบเดียวครับผม ลองลอง เดี๋ยวลองวิ่งกันดู ลองวิ่งกันดู ว่าจะได้สักเท่าไหร่สเต็ปกล่องใบเดียว ยังไม่ได้จูน
เร็วเฮียรถเยอะ
ดิฟซีนี่เต็มหน้ารถ ดู
รถเยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะรอรถไปก่อน
ข้างหน้านู่นน่ะเด็ก
เออรอรถไปก่อน
เป็นไงบ้าง
ได้อยู่ได้อยู่
ถนนแม่งก็น้อยเฮียไม่พอ
เส้นไม่พอ
สั้นนิดเดียวเอง
ประมาณห้า ห้าร้อยเมตร
ไม่ถึงหรอกไอ้เฮีย
ถึง
สามร้อยเองมั้ง
จากหน้าจากหน้าปากทางถึงเนี้ย โลหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ตัดได้ ถนนไม่พอรถก็เยอะด้วยไอ้เหี้ย